นี่พาลุงมาดูผลงานนะไม่ต้องโฮโฮเลย
おー。
โฮโฮนั่นนี่
菊芋。いいね、Don't have to plant だ。
びっく りびっくりしたโอ้มีการมองบวกนะไม่ต้องปลูก <laughs> คิดบวกค่ะคิดบวก <laughs> Don't have to plan คิดบวกนะคะนี่คนคิดบวก <laughs> อี
ああ、いいよ。
เจ้าดงดงอ่ะโน先輩の畑は増えるかもしれないしอันนี้เป็นหอมนะคะ หอมไม่สวย
うん。
ทำไมไม่สวย
ね。ノープイだからこれ。
ไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยนะคะลุงปลูกแล้วไม่เคย take care เลย เราก็ไม่รู้เราอะถ้าปลูกผักอะไรแบบนี้เราไม่รู้ว่าใส่ปุ๋ยตอนไหนเดี๋ยวพอเราใส่ปุ๋ยก็ตายอีกปีที่แล้วใส่ปุ๋ยกระเทียมตายเลย ตายหมดเลย ตายหมดเป็นแถวอะไรตรงนู้นนะเพื่อน การใส่เองแหละ แล้วมันก็ตายหมดเลย
草だらけだし。
มีแต่หญ้านะเพื่อนดูดู ปลูกแบบอินทรีย์ ปลอบใจตัวเองอันนี้เขาปลูกมัน แล้วเพื่อนนี่ปลูกมันเนาะ ครวาอิโมซัตสึไมโม
さつまいも。
ก็ คาราสุนั่นนี่โอโคเตะ
わからない。
โอโคเตะกะ คาราสุ นี่อันนี้เป็นโหโหชินดะ
死んだ。
กระเทียมตายอีกแล้วเพื่อนๆ2 ปีแล้ว เดี๋ยวเราต้อง ลงทุนละ
ここはきっとミスマッチなんだな。
มิสแมท
うん。
そっか。じゃあどこ？じゃあどうしてあの人
わからない。
とても綺麗。ลุงบอกว่าตรงเนี้ยไม่ดินไม่ถูกกัน ไม่ถูกหรือเปล่า ก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วทำไมตรงนู้นเขาสวยจัง เราปลูกแบบ ไม่รู้อ่ะเขาต้องไปศึกษาจากเขา แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีเวลาหรอกนะลุงนะ ลุงก็ขี้เกียจปลูกแล้วว่าแกเหนื่อยก็บอก แต่พอถึงเวลาก็มาปลูกแบบไม่ได้ศึกษา มันก็เลยเป็นอย่างนี้ไงปลูกไป อันนี้จากต้นกล้านะเนี่ยในโฮมเซ็นเตอร์ค่ะหรอ
うん、私のお母さん。
อ๋อ ต้นกล้าจากแม่นะ เพราะ แต่ก็ไม่เกี่ยวหรอกต้นกล้าของแม่ยังสวยเลย ของเราไม่สวย เนี่ยค่ะ ต้องใส่ปุ๋ยตอนไหนวะ
อะไรก็ได้นั่น
อันนี้เป็นต้นกล้าเหลือๆมาปลูกนะคะก็ เอามาลงก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เหมือนกันค่ะตรงนู้น
菊芋だけが元気だわ。
ที่คือ <laughs> แก่นตะวันแค่นั้นแหละที่สตรองนะ นี่นะที่สวยงามเติบโตแบบไม่ต้องสนใจอะไรเลย นี่ใบเขาคล้ายๆใบสาบเสือเนาะ